ดูด่วนบุรีรัมย์เสริมหนักแบบนี้ใครจะสู้ด้านการท่าเรือแฟนโกรธจัดปฐมพลเลือกไปปราสาทสายฟ้าขณะที่ไทยลีกอาจจะยกเลิก Head to Head เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปในช่วงแรกพูดถึงกันเลยดีกว่านะครับกลายเป็นทีมที่มีการขยับเสริมทัพ ได้ไวที่สุดแล้วก็ได้น่าสนใจมากๆสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนี่ยังไม่จบฤดูกาลเลยนะพวกเขายังเหลือลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย ทั้งชิงแชมป์สโมสรอาเซียน FA คัพแล้วก็ลีกคัพโหไปไปมามาเนี่ยเสริมกระจายแล้วก็เสริมนักเตะไทยที่เป็นระดับทัพช้างศึกทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยนะครับไล่ตั้งแต่ชินภัทรลีออที่ไปดึงมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ด เอเลียสดอเลาะที่ดึงมาจากบาหลียูไนเต็ดหลังจากเอเลียสหมดสัญญา แล้วก็กำลังจะได้เฉลิมศักดิ์อักขีใช่ไหมพี่อุ้มโพสต์ ต่อไปโพสต์ใน IG ของเฉลิมศักดิ์ว่าแล้วเจอกันยินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้ก่อนที่ล่าสุดนะเมื่อวานนี้ก็โอ้โห เรียกได้ว่าพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ ก็เป็นนักเตะตัวเก๋าของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เปิดตัวนักเตะใหม่เองเลยเปิดตัวก่อนลุงเนด้วยก็เปิดตัวมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับ นี่คือดาวเตะจากการท่าเรืออีกหนึ่งคนที่ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหปฐมพลเนี่ยคือเขา ออกจากการท่าเรือไม่ได้ไปต่อกัน และอยู่ดีมาโผล่บุรีรัมย์นะครับทำเอาแฟนบอลเนี่ยตื่นเต้นในที่คือตื่นเต้นวิธีการเปิดตัวของพี่อุ้มนะครับพี่อุ้มถ่ายคลิปเองแล้วก็เปิดตัวมิกกี้สายฟ้านะครับทำเอาแฟนบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะครับถือว่าบุรีรัมย์เนี่ยขยับเสริมตัวได้ไวนะคุณผู้ชมเสริมตัวได้ไวในที่นี้คือ โอ้โหเนี่ย นี่ยังไม่ เริ่มฤดูกาลใหม่เนี่ยได้มา 4-5 คนแล้วนี่แค่นักเตะไทยนะคุณผู้ชม นี่ก็ทำให้สควอตของบุรีรัมย์ใหญ่ขึ้นอีก เพราะว่า อย่างปฐมพลเองเนี่ยก็เข้ามา standby ได้นะ standby สุพนัทได้ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีทีเด็ดทั้งเรื่องของการเล่นเกมรุกจังหวะการลากเลื้อย1ต่อ1ความสามารถเฉพาะตัวดีก็น่าจะเป็นอาวุธใหม่ให้กับบุรีรัมย์ได้นะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่บุรีรัมย์เนี่ยให้ความสนใจมาโดยตลอดและคราวนี้พอปฐมพลไม่ได้ไปต่อการท่าเรือปุ๊บบุรีรัมย์เนี่ยไวมากนะครับไปคว้าตัวมาทันทีก็จะทำให้สควอตของบุรีรัมย์ใหญ่ขึ้นนี่แค่นักเตะไทยนะคุณผู้ชม และนี่แค่ช่วงต้นลองคิดภาพโควต้าปีหน้าเนี่ยมันเพิ่มใช่ไหมเรื่องของต่างชาติเดี๋ยวมีเข้ามาอีก โดยเฉพาะต่างชาติที่ผมได้ยินมาเนี่ย โปรไฟล์โหดกว่าเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นโอ้โห ดูจากข่าวกระแสข่าวตอนนี้ทีมอื่นกำลังลดคอร์สแต่บุรีรัมย์ น่าจะเป็นทีมเดียวที่เพิ่มคอร์สเพิ่มนักเตะทุ่มมากกว่าเดิมนะครับเพราะเขาต้องการประสบความสำเร็จในเวทีเอเชียแล้วก็คว้าทุกแชมป์ในเมืองไทย ให้ได้เหมือนเดิมโอ้โหการเสริมทัพครั้งนี้ของบุรีรัมย์น่ากลัวมากๆนะครับถึงแม้ว่าแต่ละคนเข้ามาอาจจะยังไม่ถึงขั้นเบียด11ตัวจริงได้ในมองผมนะมีเอเลียสอะที่อาจจะเบียด11ตัวจริงได้ ชินภัทรอาจจะได้หน่อยปฐมพลเนี่ยอาจจะต้องรอ standby แทนสุพนัทแทนพวกตัวต่างชาติแต่การมี squad ที่ใหญ่เนี่ยมันก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น และเป็นใหญ่แบบที่ใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าโอ้โห ทักษะ การเล่นของนักเตะเหล่านี้ที่คว้ามาก็เป็นตัวจริงของไทยลีกในแต่ละทีมได้เลยนะครับโอ้โหบุรีรัมย์เสริมไวจริงเสริมแบบนี้ทีมอื่นก็ ต้องทำเสริมยกระดับขึ้นมาไม่งั้น อาจจะเสร็จบุรีรัมย์อีกนะครับคุณผู้ชมต้องยอมว่าพวกเขาเสริมได้ไวจริงและที่สำคัญเดี๋ยวรอดูนักเตะต่างชาตินะ เดี๋ยวพอข่าวนักเตะต่างชาติเริ่มออกมาเรื่อยๆเนี่ยแฟนบุรีรัมย์น่าจะฟินกับการยกระดับเสริมทัพขุมกำลังของทีมในครั้งนี้คือบุรีรัมย์เนี่ยเขาไม่ได้วางแผนหลังจบแล้วค่อยเสริมอ่ะคือเขาวางแผนปุ๊บจบเขาวางแผนฤดูกาลต่อไปตั้งแต่แข่งฤดูกาลนี้เลยอ่ะ อยากได้ใครเสริมใครดึงเข้ามาเพราะเขามีงบประมาณเยอะมากแข็งแกร่งจริงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับและผม ยังยกให้บุรีรัมย์คือเต็งทุกแชมป์ในเมืองไทยปีหน้าเหมือนเดิม โอ้โหโหดจัดเดี๋ยวรอดูแล้วกันบุรีรัมย์น่าจะมีใครเข้ามาอีกเพียบเลยเดี๋ยวรอดูพี่อุ้มเนี่ยแหละอาจจะเป็นคนเปิดตัวให้นะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยเปิดให้หลายคนแล้วเมื่อวานนี้การเปิดตัวแบบนั้นเนี่ยกระแสเนี่ยฮือฮามากๆเลยสำหรับ การเปิดตัวมิกกี้ปฐมพลของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะแฟนบอลก็คึกคักเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับบุรีรัมย์น่าจะมีความสุขนะแฟนๆโอ้โหได้ตัวนักเตะระดับดีกรีทีมชาติไทยไปทั้งนั้นแต่ทว่าพอเห็นข่าวว่าปฐมพล ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ย แฟนบอลการท่าเรือเนี่ยไม่พอใจอย่างหนักคุณผู้ชม ถ้าปฐมพลมาเยือนที่แพทสเตเดียมเมื่อไหร่เนี่ย ผมบอกเลยว่าเสียง มาเต็มแน่ เพราะว่าเหมือนว่าปฐมพลกับการท่าเรือเนี่ยจะจบกันไม่ดีนะครับคือปฐมพลเป็นนักเตะหนึ่งคนที่แฟนบอลท่าเรือคาดหวังไว้มากตอนมาใหม่ๆนี่เล่นดียกระดับทีมแล้วก็ไปทุ่มงบประมาณดึงมาจาก BG แบบขาด ก็หวังว่าจะเข้ามายกระดับช่วยทีมแต่หลังจากนั้นเนี่ยไปไปมามาเนี่ยปฐมพล ก็เริ่มฟอร์มตกแล้วก็หายจากสารระบบทีมไปเลยจนแฟนบอลเนี่ยตั้งคำถามว่าเฮ้ยหายไปไหน จน เนี่ย พอมีข่าวว่าไม่ได้ไปต่อปุ๊บแล้วอยู่ดีไปอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยแฟนบอลการท่าเรือก็ตั้งคำถามแล้วมันย้ายไปแบบคู่รักคู่แค้นอีกใช่ไหมล่ะเนี่ยอย่างเพจของแฟนบอลท่าเรืออย่างเกรียนสิงห์เจ้าท่าเกรียนท่าเรืออะไรประมาณนี้เนี่ยเขาโพสเลยแบบโอ้โห คืออยู่ที่ท่าเรือเนี่ยเจ้าตัวเจ็บบ่อยมากเจ็บจนไม่ลงสนามเลยแต่ทำไมไปอยู่บุรีรัมย์ไปตรวจร่างกายผ่านซะงั้นแฟนท่าเรือถึงขั้นงงจัดคือแฟนท่าเรือแบบดราม่ามากอ่ะคือแบบรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือนักเตะหนึ่งคนที่ถ้ามาที่แพทสเตเดียมเมื่อไหร่แฟนท่าเรือน่าจะแบบจัดหนักจัดเต็มแบบ โหใส่เลยประมาณนี้นะเพราะโหดูจากกระแสคอมเมนต์ของแฟนบอลท่าเรือเนี่ย พูดถึงปฐมพลยับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะครับการย้ายไปบุรีรัมย์ของปฐมพลโอกาสจะได้ลงเล่นมากน้อยแค่ไหนเพราะไปเนี่ยต้องเบียดกับผู้เล่นไทยอย่างสุพนัทเหมือนตา ที่เป็นระดับท็อปของประเทศอ่ะ และไหนจะมีอย่างเสกสรรลาตรีที่เป็นดาวรุ่งประจำทีมอีก ไหนจะมีสุประชัยใจเด็ดหรือแม้กระทั่งโควต้านักเตะต่างชาติบิสโซลี่คริสพิมและเดี๋ยวตัวใหม่ที่เข้ามา ที่โหดกว่านี้อีกดูว่าโอกาสลงสนามจะได้ เยอะแค่ไหนก็อยู่ที่ตัวปฐมพล ในการ ฝึกซ้อมต่างๆนะครับก็ รอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหแต่แฟนท่าเรือนี่ ปวดใจแล้วก็เจ็บใจกับปฐมพลอย่างมากนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเรื่องราวของการเสริมทัพบุรีรัมย์แล้วก็เรื่องราวของปฐมพลนะครับ ขยับไปปิดท้ายกันที่เมื่อวานนี้นะครับเขามีการ ประชุมไทยลีกหารือแนวทางในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับ ล่าสุดมีรายงานนะครับเป็นบอลไทยสแตนรายงานนะว่า จากการประชุมเนี่ยประเด็นสำคัญที่พูดถึงกันเขาบอกว่าหลายๆสโมสรเนี่ย เสนอให้ยกเลิกกฎ head to head กรณีที่สโมสรมีแต้มเท่ากัน โดยจะวัดกันที่ผลต่างประตูได้เสียทั้งฤดูกาลเหมือนลีกชั้นนำในหลายประเทศคือบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า แต้มเท่ากันเขาจะวัด head to head ก่อนลูกได้เสียนะคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เหมือนหลายสโมสรอยากให้เปลี่ยนว่าเฮ้ยไปนับประตูได้เสียตลอดทั้งฤดูกาลเหมือนลีกต่างประเทศได้แล้วอันนี้คือเรื่องหนึ่งซึ่งน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะหลายสโมสรก็เห็นด้วยนะครับนอกจากนี้เขายังมีการเสนอให้ทีมตกชั้นเนี่ยแบบอัตโนมัติ1ทีมส่วนอีก2ทีมจะให้ทีมระดับ 12-15 มาเพย์ออฟเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ แต่ผมว่านี่เยอะไปตกอัตโนมัติแค่1ทีมเองอะและ2ทีมต้องไปเพย์ออฟ แต่ที่ผมเห็นลีกอื่นอาจจะตก ตกอัตโนมัติ2ทีมและอีก1ทีมหาจากเพย์ออฟถ้ามัน2ทีม ไอ้2ทีมมาไปเพย์ออฟอีกโอ้โห เท่ากับว่าไอ้โซนหนีตกชั้นเนี่ย มันบอกเลยว่าไม่มีใครปลอดภัยอ่ะ แต่ที่สำคัญมันจะเพิ่มความน่าสนใจมุมมองผมนะว่า ถ้าสมมติว่าตกชั้นแบบอัตโนมัติ1ทีมและอีก2ทีมเนี่ยต้องมาเพย์ออฟกันเนี่ย ทุกทีมมันจะชิลไม่ได้แบบช่วงท้ายฤดูกาลมันจะต้องจัดเต็มเพื่ออยู่รอดไม่ต้องมาเพย์ออฟอ่ะ อันนี้ก็มันเพราะว่าไทยลีกเราเนี่ยพอทีมที่ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเนี่ย รอดหนีตกชั้นได้ปุ๊บอะ มักจะเริ่มชิลอะอะไรคุณผู้ชมมันก็ทำให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกมันความเข้มข้นน้อยลง นะ เดี๋ยวรอดูว่ากฎพวกนี้ข้อเสนอพวกนี้จะนำมาใช้ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม เพราะว่า เดี๋ยวมันต้องรอ ฝ่ายจากสมาคมและบริษัทไทยลีกพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งแต่นี่เป็นข้อเสนอที่สโมสรเสนอให้กับไทยลีกนะครับแนวทางฤดูกาลหน้าก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะยกเลิก head to head แล้วก็ มีการ play off ตกชั้นหนีตกชั้นกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับใน YouTube ต้องซุยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ